กูรูตลาดนักเตะเผยสถานการณ์ล่าสุดแมนยูดีลคว้าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานตอนนี้ยังติดอยู่ 2 ปัญหา ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะเผยสถานการณ์ล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับการลุ้นคว้าตัวอองเดนโอนานาผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนมาจากอินเตอร์มิลานสโมสรดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เพื่อเป็นตัวแทนของดาบิด เด เคอาที่หมดสัญญาไปแล้วเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนโรมาโนระบุว่าแมนยูยื่นข้อเสนอด้วยวาจาแล้วในวันนี้โดยระบุว่าตัวเลขอยู่ที่ 39 ล้านปอนด์ 1,716 ล้านบาทรวมโบนัสตามผลงานในอนาคตแล้ว อย่างไรก็ตามกูรูตลาดนักเตะยังระบุอีกว่า 2 ปัญหาของแมนยูในตอนนี้คืออินเตอร์มิลานยืนยันว่าต้องการค่าตัวอองเดนโอนานาที่ 60 ล้านยูโรหรือ 51 ล้านปอนด์ 2,244 ล้านบาท ซึ่งปีศาจแดงยังเสนอตัวเลขน้อยกว่าที่ตั้งไว้ถึง 12 ล้านปอนด์ 528 ล้านบาทและยังไม่ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการด้วยแต่คาดว่าจะมีการยื่นให้เร็วๆนี้แต่โรมาโนระบุว่าการเจรจาจะมีความคืบหน้าในอีกไม่กี่วันซึ่งยังรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากแมนยูเร็วๆนี้ ขณะที่อองเดนโอนานาก็มีท่าทีสนใจย้ายมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมเช่นกันแม้ว่าจะยังมีความสุขหากต้องอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไปก็ตาม